มื้อคืนนี่ฝันว่าเจ้าของได้กินลาบเนื้อว่าซั่น พ่อบ้านข้อยลาวว่าฮู้เมือขึ้นมาก็ยังคิดอยากอยู่ บัดนี้ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าลาวก็เลยไปซื้อเนื้อมาลาบ จั่งแม่นเจ้าฝันแม่นคักน้อตาวี ซั่นดอก ยายเว้ากับพ่อบ้านแล้ว ยายนี่ก็บ่ทันเชื่อลาวปานใดดอกว่าลาวฝันว่าเจ้าของนี่ได้กินลาบเนื้อ คิดอยากกินก็เลยเว้าเล่นเว้าม่วนไปซื่อๆนี่ล่ะวะ ยายว่าเทิงลาวนี่ก็บ่ได้กินโดนแล้วเด้ลาบเนื้อ แต่ก่อนนี่พ่อบ้านข้อยนี่ลาวก็มักมักกินดอกว่าลาบเนื้อซอยจุ๊ แต่ทุกมื้อนี่ลาวบ่ค่อยได้กินแล้ว เพราะว่าแข้วลาวนี่บ่ค่อยดีปานใด แล้วลาวนี่ก็เคยเว้าให้ยายฟังเด้ว่าแต่สมัยลาวเป็นหนุ่มๆนี่ลาวซอยจุ๊กินแต่ละเทื่อนี่หมดเทื่อละเคิ่งโล แต่ทุกมื้อนี่ลาวกินบ่ได้แล้ว เว้าเรื่องกินลาบเนื้อซอยจุ๊มานี่ยายก็คิดพ้อเจ้าของเด้ ตอนที่บ่ทันได้มาอยู่กับพ่อบ้านนี่ยายก็บ่เคยกินจักเทื่อเด้ มาอยู่กับลาวบ่แม่นหลายปีอยู่ติค่อยกล้ากินลาบเนื้อ เพราะว่าเห็นลาวกินดูนะ ก็เลยลองกินลองเบิ่ง มันกินไปกินมาก็เลยติดเลย แต่ก็บ่ค่อยกินหลายปานใดดอกว่า แต่ก็กินนำลาวอยู่ ก้อยเนื้อใส่จานเสร็จเรียบร้อยแล้ว พ่อบ้านข้อยนี่ลาวก็สิมาเฮ็ดน้ำจิ้มขมเด้ เพราะว่าลาวสิกินซอยจุ๊ก่อน เพราะว่าลาวคิดอยาก เว้าเรื่องน้ำจิ้มขมมาแล้วนี่ยายก็คิดพ้อตั้งแต่สมัยที่พ่อบ้านข้อยลาวกินเนื้อดีๆ ลาวซื้อดีพกติดเฮือนไว้ตลอดเลยเด้ พกละ 300-400 นี่ลาวก็กล้าซื้อไว้เด้พ่อบ้านข้อย เพราะว่าลาวนี่มักกินเนื้อแฮง แล้วก็มักกินขมพร้อม แต่ทุกมื้อนี่รู้สึกว่าบ่ค่อยแพงปานใดเด้ ดีพก แต่สมัยแต่กี้นี่ โอ้ย แพงคักแพงแน่คือหยังนี่เด้ แล้วทุกมื้อนี่ก็บ่เห็นลาวซื้อมาไว้โดนแล้วล่ะวะ เพราะว่าลาวบ่ค่อยกินเนื้อคือเก่านะ ลาวก็เลยบ่ค่อยซื้อมาไว้ ทุกมื้อนี่ก็เห็นแต่ลาวเอาใส่ดีขวดแล้วมันก็บ่ค่อยแซ่บคือดีแท้ดอกยายว่า แล้วยายนี่ก็ลืมเว้าฟังต่อว่าแต่สมัยแต่กี้นี่ยายกับพ่อบ้านพากันเคยไปขายลาบขายก้อยอยู่ขอนแก่นเด้ แต่ก็บ่ได้พากันเฮ็ดโดนปานใดดอกว่า ก็พากันเซาแล้ว เพราะว่าช่วงนั้นก็ยังพากันเป็นเด็กน้อย แล้วก็บ่มีความอดทนปานใดนะ พ่อบ้านข้อยนี่ลาวก็อายุแค่ 20 ต้นๆ แล้วก็ยังอยากเล่นอยากม่วนอยู่ ส่วนยายนี่ก็อยากเฮ็ดอยู่ดอก แต่ว่าพ่อบ้านข้อยลาวก็บ่อยากเฮ็ดนำปานใด กลับมาอยู่บ้านก็พากันมาเปิดร้านขายลาบอยู่บ้านอีกเด้ แล้วก็เปิดได้คราวเดียวคือเก่าแล้ว เพราะว่าอยู่บ้านนี่ฮั่งหนักกว่าอยู่ขอนแก่น เพราะว่าคนเซ็นหลายหลาย เซาขายลาบขายก้อยมาได้ 4-5 ปีก็กลับมาเฮ็ดอีกเด้ เพราะว่าพ่อบ้านข้อยลาวเป็นคนมักกินนะ ก็เลยพากันมาเฮ็ดอีก รอบนี้ทรงพากันเฮ็ดโดนกว่าทุกรอบอยู่เด้ แต่ก็พากันเซาเฮ็ดคือเก่า เพราะว่ามันบ่ไปหน้ามาหลังนะ พ่อบ้านข้อยก็เลยพาเซา ก็พอได้อยากได้กินอยู่ แต่เจ้าของนี่ต้องการหลายกว่านั้นนะ ก็เลยพากันไปเฮ็ดแนวใหม่ บ้านสิอยู่นี่ก็บ่ทันได้มี แล้วก็ยังพากันอาศัยอยู่นำพ่อนำแม่อยู่เด้ช่วงนั้น แล้วก็พากันฝันไว้ว่าอยากมีบ้านมีเฮือนให้เป็นของตัวเอง แต่ก็ไคแน่แต่ว่าเจ้าของนี่พากันเฮ็ดได้อยู่ อายุ 26 ปี แล้วก็พากันสร้างบ้านเป็นของตัวเองได้ แล้วก็ภูมิใจในตัวเจ้าของนี่แฮงคัก พ่อบ้านข้อยนี่ลาวว่าลาวบ่นึกบ่ฝันเลยว่าเจ้าของนี่สิมีปัญญาสร้างบ้านอยู่ได้คือเขาเจ้า แต่มันนี่ก็บ่เกินความสามารถเฮาดอกว่า ถ้าเฮามีความพยายามสักอย่าง พากันสร้างบ้านหลังแรก แล้วก็พากันเข้าไปอยู่ แล้วก็รู้สึกว่ามีความสุข แล้วก็อบอุ่นแฮงแฮง นอนก็บ่ค่อยหลับ ตื่นขึ้นมาก็ยังถามเฮาอยู่เด้ พ่อบ้านว่าแม่นเฮือนเฮาอยู่ติเฒ่าพุ้นเด้อ พ่อบ้านข้อย อยู่กับพ่อกับแม่นี่มันก็บ่แม่นว่าบ่มีความสุขดอกว่า มันก็มีอยู่ แต่มันก็สู้อยู่บ้านเจ้าของบ่ได้ดอกยายว่า บัดนี้ยายสิพามาเบิ่งพ่อบ้านข้อยลาวกินก้อยเนื้อ แล้วก็เป็นตากินแซ่บๆ แล้วก็คิดว่าสิบ่เกิน 10 คำคือเก่าล่ะ ซอยจุ๊คือกันเด้ ว่าเจ้าของนี่คิดอยากกินหลายแฮง สิกินหลายๆเลย มื้อนี้เอาไปมาก็กินสองสามคำคือเก่า มักเฮ็ดกับข้าวหลายๆ แต่เวลากินกินน้อยๆ โอ้ย จิแม่นสมชื่อคักเด้อ พ่อใหญ่วีแวบๆ ซั่นดอก ยายว่าให้ลาว